Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am lost fantasy? am a I in lost loveless When จะมาสาธิตนะครับตัวคิมย้ำนะครับไฮดรอลิกในตัวนะครับตัวนี้โมเดล H ฮ Y 400 E นะครับแบรนด์อุมาซาตัวนี้ความพิเศษของตัวตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งน้ำหนักตัวเนี่ยจะเบานะครับ4.8่กิโล ซึ่งตัวถังแม่จะเป็นอลูมิเนียมนะครับปากซแล้วรูปดายเนี่ยเป็นรูปดายใบคันะครับพร้อมวาวคัตนะครับคีมตัวนี้พร้อมใช้งานทันทีไม่ต้องทำอะไระครับถ้าจะเริ่มใช้งานก็คือเริ่มโยกได้เลยนะครับ หยิบปลดนะครับปลดตรงนี้ใหญ่ครับเบาๆอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนลูกไดยย้ดูนะครับพี่ยังเปลี่ยนลูกได้นะครับด้านบนนะครับดึงสลัดครับแล้วก็สไลด์ออกด้านล่างสไลด์ได้เลยนะครับ ใส่ใหม่นะครับดึงสลัดครับเล้ปล่อยนะจะล็อกอยู่ด้าล,ล่างสไลด์ได้เลยครับเราลองย้ำดูนะครับตัวนี้เนี่ยกำลังอัด12ตันนะครับ

Right. Yeah. Yeah.